ยาฮูยินดีต้อนรับสู่แมป Spin Baddie นะครับ ผมไปเจอมาผมน่าสนใจผมก็เลยมาแนะนำน้องๆนะครับ ในเกมมีอะไรบ้างไปชมกันเลยฮะน้องๆก่อนจะไปฝากกดติดตามพี่ๆด้วยนะครับผมครับ Let's go ก่อนอื่นเราก็ต้องไปซื้อลูกเต๋าก่อนนะครับ เพราะว่าเริ่มเกมมาเราจะไม่มีอะไรเลยนะครับ นอกจากเงิน 5K นะครับ นี่เลยมาซื้อที่ตรงนี้เลย นี่ครับลูกเต๋าก็จะมีหลายชนิดนะครับ แต่ละชนิดก็จะมีเปอร์เซ็นต์แบบว่าโชคลาภต่างกันนะครับ ซึ่งเราก็คงซื้ออะไรไม่ได้มากครับ นี่ก็ 5K แล้วหมดแล้วถ้าซื้อลูกนี้ไป ก็ซื้อเลยแจกจ่ายกันไป 2,000 โอเค หมดนะ หลังจากได้ลูกเต๋ามาแล้วนะครับเราก็มาสุ่มหาตัวครับ นี่แล้วก็แต่ละตัวก็จะมีเปอร์เซ็นต์ในการออกของแต่ละตัวนะครับ ว่า1ในเท่าไหร่ก็ว่าไปนะครับพอหลังจากที่เราได้ตัวเนี่ย เราก็กลับไปที่บ้านครับ นี่ฮะ กลับมาที่บ้าน แล้วก็เอาตัวไปวางครับ เพื่อเก็บเงิน เก็บเงินได้แล้วเราก็เอาไปสุ่มลูกเต๋าใหม่ ให้ได้ตัวดีๆครับ แล้วก็เกิดใหม่ เพื่อให้ปลดล็อกลูกเต๋าขั้นต่อๆไปนะครับ หลังจากที่ผมเล่นไป 72,530 ล้านปีนะครับ นี่ครับบ้านของผมเป็นประมาณนี้แล้วครับผมจะมาแนะนำระบบที่เหลือที่ผมยังไม่ได้พูดไปนะครับ นี่เลยเริ่มจากการหาเพชรนะครับ ถ้าเราสุ่มตัวแล้วเราก็จะได้เพชรมานะครับ คือเรากดสามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วเราก็จะเป็นการรวบรวมเพชรทั้งหมดนะครับ นี่เรียบร้อย มี 900 แล้วจ้า นี่เลย ตัวที่พี่มีตอนนี้ ไม่เท่าไหร่ 70,000 ปีที่เล่นไปก็ได้แค่นี้แหละ ต่อมานะครับเรามาดูกันว่าเพชรที่เราได้มาเนี่ยเราจะทำอะไรได้มั่งนะครับ นี่เลยเรามาหา NPC ตัวนี้นะครับ นี่ เราสามารถเอาเพชรซื้อพวกนี้ได้เลย ผมแนะนำมือใหม่นะครับ เก็บให้ครบ1,000เพชรแล้วก็เอามาสุ่มกล่องแดงนี้นะครับ คือมันจะได้ตัวค่อนข้างดีนะครับทำให้เราโตเร็วได้เยอะนะครับแต่หลังมาไม่ได้ใช้ละ ต่อไป ระบบขายนะครับ ตัวไหนที่มันเศษเกินตัวเยอะเกินเราก็เอาไปขายได้เลย ต่อมาก็จะเป็นน้ำยา อันนี้เพิ่มโชคเพิ่มเงินนะครับ เห็นแบบว่าระดับ1 2 3นี่ มันก็ยังพอจะมีประโยชน์เยอะนะครับ ถ้าเราแบบว่า ใช้ก็น่าจะช่วยได้ในระดับนิดนึง นิดนึงก็ยังดี ต่อมาก็จะเป็นระบบอัปเกรดนะครับ นี่เลยมาอัปเกรดตรงนี้เลยครับใช้เงินธรรมดาในการอัพนะครับ นี่อัพไปให้หมดเลยครับ มีอะไรอัพอัพให้หมด ไม่เหลือ นี่บางอันก็อัพเต็มไปหมดแล้ว เป็นโลด แล้วก็จะมีระบบสัตว์เลี้ยงให้เราสุ่มด้วยนะ เพิ่มโชคนะครับ นี่เลยผมมีเงินอยู่ก็สุ่มไปเลย ตัวนี้ อะไรอะทำไมน่าเศร้าจัง นี่แพงสุดนี่ได้ โอ้โห เศร้าเลยเนี่ย แต่มันก็บวกเยอะอยู่นี่ต้อง 4,000 โชคลาภแจ๋ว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  ต่อไปจะเป็นระบบเกิดใหม่นะครับ นี่เป็นระบบที่สำคัญที่สุดในแบบนี้เลยนะครับ คือเราจำเป็นต้องเกิดใหม่นะครับ เพื่อที่จะวางตัวได้เยอะขึ้น และเพิ่มจำนวนการคูณเงิน แล้วก็เพิ่มลูกเต๋าใหม่นะครับ นี่เลยสำคัญมาก แล้วก็ยิ่งเกิดใหม่เยอะเราสามารถเทรดกับเพื่อนได้ด้วยนะครับ คือการเทรดของแบบนี้ก็คือ เราจำเป็นต้องเกิดใหม่ในระดับหนึ่งนะครับ ถึงจะเทรดตัวที่แพงๆหรือตัวที่โหดๆได้นะครับ ยิ่งแพงเท่าไหร่ยิ่งเกิดใหม่ก็ต้องเยอะเท่านั้นนะครับ ถึงจะให้กันได้นะครับ นี่ลูกเต๋า ก็จะปลดไปตามระดับของมันเลย อันนี้ก็คือการ skip นะครับ trick เล็กๆน้อยๆนะครับ บางคนแบบว่ามีลูกเต๋าโหดแล้วมันก็เวลาสุ่มมันก็จะมีอันนี้ขึ้นมานะครับ เป็นฉากเปิดตัวนะครับ ซึ่งกินเวลามากต่อหนึ่งลูก เราสามารถปิดได้นะครับ วิธีการปิดก็เดี๋ยวรอผ่านนี้ไปก่อน นี่เดี๋ยวผมสอนวิธีการปิดนะครับอ่าฮะนามิเนี่ยปิดคือเราต้องไปที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างแล้วก็ปิด นี่พอเรากดมาแล้วก็ติ๊กออกให้หมดเลย เราจะไม่เอาฉากอะไรทั้งนั้น เพิ่มเราจะได้สุ่มได้เร็วมากขึ้นนะครับ นี่แบบนี้เลย นี่ก็จะไม่มี cutscene หรือว่าฉากขึ้นมากวนใจเราแล้วนะครับ มันก็จะสุ่มได้เรื่อยๆเลย แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้นะฝากกดติดตามด้วยนะครับคงพอแค่นี้แหละ น่าจะหมดแล้วล่ะ บ๊ายบายไปแล้วจ้า ยาฮู ยาฮู ยาฮู